สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูน้ำนะคะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อเพลงว่าสวัสดีแป้นแลนเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีปันแลนปันแลนสวัสดีปันแลนปันแลนหน้าเธอปันแลนปันแลนแก้มเธอแดงแดง น่ารักจริงเนาะเรามาเต้นรำกัน โยกย้ายไปมา มาสิมาปันแลน สวัสดีปันแลนปันแลนสวัสดีปันแลนปันแลนหน้าเธอปันแลนปันแลนแก้มเธอแดงแดง น่ารักจริงเนาะเรามาเต้นรำกัน โยกย้ายไปมา มาสิมาปันแลน สวัสดีปันแลนปันแลนสวัสดีปันแลนปันแลนหน้าเธอปันแลนปันแลนแก้มเธอแดงแดง น่ารักจริงเนาะเรามาเต้นรำกัน โยกย้ายไปมา มาสิมาปันแลน โยกย้ายไปมา มาสิมาปันแลน
ค่ะเด็กๆ คะก็จบไปแล้วนะคะ กับการเคลื่อนไหวและจังหวะเพลง สวัสดีแป้นแลนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนกันในหน่วย หนูเป็นเด็กไทยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนอะไรกันบ้าง เด็กๆไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
หน่วย หนูเป็นเด็กไทยนั่นเองค่ะ หากพูดถึงภูมิภาคเอเชียแล้ว คงจะไม่มีใครที่จะไม่นึกถึงประเทศไทย โดยคนไทยมีการแสดงตัวตนทางด้านเอกลักษณ์ วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ สิ่งที่บ่งบอกความเป็นชาติไทยได้อย่างชัดเจน เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า มีเอกลักษณ์ วัฒนธรรมอะไรบ้าง ที่บ่งบอกความเป็นชาติไทย ไปกันเลย ธงชาติไทย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธงไตรรงค์ มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีแถบ5แถบ ใช้สีหลักในธง3สี คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ ความหมายสำคัญของธงไตรรงค์นั้น หมายถึงสถาบันหลักทั้ง3ของประเทศไทยคือ สีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ภาษาและตัวเลข ภาษาและตัวเลขคือ ภาษาพูดที่ใช้สื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ ถึงแม้จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไปบ้างในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ หรือภาคอีสาน รวมถึงการใช้ศัพท์กับบุคคลในระดับต่างๆ และอักษรไทยที่ใช้ในภาษาไทยโดยทั่วไป โดยประเทศไทยมีอักษรไทยและตัวเลขไทยเป็นของตนเอง นี่ พยัญชนะไทย 44 ตัว และนี่ตัวเลขไทย การแต่งกาย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันการแต่งกายของชาวไทยจะเป็นสากลมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีเครื่องแต่งกายของไทยที่แต่งในโอกาสสำคัญต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยโบราณ ชุดไทยจิตรลดา โอ้โห สวยงามมากเลย การไหว้ไทย การแสดงความเคารพด้วยการไหว้และการกราบ ซึ่งแบ่งแยกออกได้อย่างชัดเจน เช่น กราบพระพุทธรูป กราบพระสงฆ์ กราบไหว้บุคคลในฐานะหรือวัยต่างๆ ตลอดจนการวางตนด้วยความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ประเทศไทยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองสยามเมืองยิ้ม เวลาที่ทักทายก็จะยิ้มไหว้ทักทาย โดยผู้ชายจะใช้คำว่า สวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงจะใช้คำว่า สวัสดีค่ะ อาหารไทยและขนมไทย อาหารไทยประกอบด้วยรสทุกรส ทั้งเค็ม หวาน เปรี้ยว และมีรสเผ็ดอีกรสหนึ่ง เช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ส้มตำ น้ำพริกกะปิ เป็นต้น ส่วนขนมไทยมีทั้งชนิดน้ำและแห้ง ส่วนมากปรุงด้วยกะทิ น้ำตาล และแป้งเป็นหลัก เช่น กล้วยบวชชี ขนมเปียกปูน ขนมใส่ไส้หรือขนมสอดไส้ ขนมกลีบลำดวน ขนมทองม้วน และขนมผิงค่ะ ว้าว น่าทานมากเลย การละเล่นเด็กไทย เป็นการละเล่นของเด็กตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ในปัจจุบันมักไม่ค่อยได้พบเห็นการละเล่นประเภทเหล่านี้กันบ่อยนัก เพราะยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การเล่นกับเด็กเป็นของคู่กันมานานมากๆ ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของชนชาติหรือท้องถิ่นที่ตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านู่น มีม้าก้านกล้วย มอญซ่อนผ้า รีรีข้าวสาร และขี่ม้าส่งเมืองค่ะ ดนตรีไทย กีฬาไทย และการละเล่นพื้นเมืองต่างๆ ไทยมีสล้อ ซอซึง ปี่พิณพากย์ ระนาด ฆ้องวง เป็นเครื่องดนตรีไทย และกีฬาไทยที่ขึ้นชื่อคือ มวยไทยนั่นเองค่ะ การละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองอีกมากมาย เช่น ลิเก โขน ลำตัด หมอลำ กลองยาว นับว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ไทยคงเป็นไทยอยู่ทุกวันนี้ ที่ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวและเยี่ยมชมก็ต่างพากันว้าวทุกคนเลย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเด็กๆ เอกลักษณ์ไทยจึงเป็นเอกลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชนชาวไทยทุกคน คุณครูอยากให้เด็กๆในยุคปัจจุบัน ช่วยกันรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเอาไว้นะคะ คุณครู
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ
เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยหนูเป็นเด็กไทยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ครูน้ำจะอัดคลิปให้เด็กๆนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ครูน้ำจะสอนออนไลน์แบบปกติแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่ที่ซ้อมเล่านิทานเขาได้อัดคลิปวิดีโอแข่งเรียบร้อยแล้ว ครูน้ำก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะเด็กๆ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ